สโมสรโรตารีพระราเมศวรลพบุรีร่วมกับจังหวัดลพบุรีจัดแถลงข่าวการแข่งขันแรลลี่ชุดไทยไหว้พระดีครั้งที่ 7 ตามรอยพรหมลิขิตกิจกรรมส่งเสริมการประชาสัมพันธ์การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 36 ประจำปีพุทธศักราช 2567 เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2567 เวลา 10 นาฬิกาที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรี นายพิษณุประภาธนานันท์ปลัดจังหวัดลพบุรี นายจักรกฤษ ลิ่มศิลา นายกก่อตั้งสโมสรโรตารีพระราเมศวรลพบุรี นายพีรพงษ์นุชรักษ์ นายกสโมสรพระราเมศวรลพบุรี นายชุติพล พิทักษ์พานิชกุล ประธานการจัดกิจกรรม นางสวามินีอิสระทะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นางอารีกิจสภาพ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรี และนางนุชจรี ประเสริฐศรี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารศูนย์การค้าโรบินสัน ร่วมกันแถลงข่าว การแข่งขันแรลลี่ชุดไทยไหว้พระดีครั้งที่ 7 ตามรอยพรหมลิขิต ซึ่งเป็นกิจกรรมแรกในการประชาสัมพันธ์ การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 36 ประจำปี 2567 สำหรับการจัดกิจกรรมแรลลี่แต่งชุดไทยไหว้พระดีโดยสโมสรโรตารีพระราเมศวรลพบุรี จัดขึ้นในครั้งแรกเมื่อปี 2544 วัตถุประสงค์เพื่อการประชาสัมพันธ์งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ให้ประชาชนในพื้นที่ของแต่ละจังหวัดที่มีขบวนแรลลี่ในทุกเส้นทางได้ทราบข่าวสารการจัดงานและมุ่งเน้นการแต่งกายด้วยผ้าไทยชุดไทยเพื่อแสดงเอกลักษณ์อันทรงคุณค่าของผ้าไทย การจัดแรลลี่ชุดไทยไหว้พระดีตามรอยพรหมลิขิตครั้งที่ 7 ในครั้งนี้ กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 21 มกราคม 2567 ผ่านเส้นทางต่างๆโดยเริ่มจากจุดสตาร์ทภายในพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศผ่านเส้นทางพระพุทธบาทเข้าเส้นทางบ้านหมอและเข้าจุดอาซีวัดสำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอาทิวัดชัยวัฒนารามวัดพระนางปลื้มเป็นต้นตลอดเส้นทางมีความสนุกเร้าใจให้ค้นหาอาซีโดยเส้นชัยจบลงที่ห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดลพบุรีระยะทาง 200 กิโลเมตรและในช่วงค่ำสัมผัสกับงานเลี้ยงขันโตกเพื่อขอบคุณคณะแรลลี่ที่ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้สำหรับผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมในการแข่งขันค่าสมัครทีมละ 3,000 บาท จำนวน 2 ท่าน และสามารถเพิ่มได้ท่านละ 300 บาท โดยรวมค่าอาหารเช้ากลางวันและขันโตกเย็น ซึ่งรายได้สมทบทุนการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 36 และช่วยเหลือสังคมในจังหวัดลพบุรีต่อไป ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ นางชุติมาเกิดเอี่ยม หมายเลขโทรศัพท์ 082-468-2898 นะครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวี ข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลก พบข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน